สวัสดีครับ วันนี้ รถไฟไทย ครับมีโอกาสแอดมินไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกสื่อ พามาเก็บรายละเอียดวันนี้ ที่ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราพาเพื่อนๆมา สรุปผล นะครับการทำงาน ในรอบ หนึ่งปีที่เราได้ เข้ามาทำงานครับแอดมินไม่ค่อยได้ออกสื่อครับ เราอยู่กันที่ อุโมงค์แม่กา นะครับ ไล่ตั้งแต่อุโมงค์แม่กาไล่ลงไปจนถึง หนึ่ง อาร์ บี หนึ่งหนึ่งเก้า Overpass สิบแปด แล้วก็จะ เย็บติดต่อกันไปครับ เราเริ่มกันที่อุโมงค์แม่กานะครับ ตามไปชมกัน ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ให้การสนับสนุนแอดมิน แอดมินไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ออกสื่อทำงาน นะครับ ก็พาไปชมกันครับไล่สรุปตั้งแต่อุโมงค์แม่กาไล่ยาวไปจนถึงอำเภองาว ติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆวันนี้เราอยู่ อุโมงค์แม่กานะครับสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจแอดมินครับไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับ ก็ ปีใหม่นะครับก็หยุด จะเริ่มงานกันวันพรุ่งนี้นะครับก็พามาที่อุโมงค์แม่กานะครับ เราก็จะไล่ไปจนถึง อำเภองาวนะครับ ก็ ตัดรวมๆกันนะครับนี่คืออุโมงค์แม่กา อุโมงค์แม่กามีความยาว สองกิโล กับอีก เจ็ดร้อยเมตร นะครับ สองพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับเครื่องจักรก็ยัง จอดนิ่งอยู่นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศ ฝั่ง ฝั่งเหนือนะครับ อุโมงค์ฝั่งเหนือ ขุด ไปได้ หนึ่งกิโลกับสี่ร้อยเมตร ครับ นี่คือบรรยากาศอุโมงค์แม่กานะครับ อุโมงค์แม่กา แอดมินพยายาม เก็บ รายละเอียดแล้วก็พามาชมครับ หลังจากปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับ เพื่อนๆ ชาวช่องรถไฟไทย ก็ขี่รถมานั่งขับรถมาทำคลิปให้เพื่อนได้ชม นี่คือแนวรถไฟที่ออกจากอุโมงค์นะครับ อุโมงค์ฝั่งเหนือนะครับเราอยู่ที่อุโมงค์แม่กา นะครับก็จะพยายามจะเก็บรายละเอียดไปฝากเพื่อนๆครับ นี่คือแนวรถไฟที่ออกจากอุโมงค์ ครับ เก็บทุกรายละเอียดนะครับประมวล ประมวลภาพประมวลผล ครับนี่ก็จะเป็นตัดเบิม จากนี่คืออุโมงค์นะครับ อุโมงค์แม่กา ทั้งหมดความยาวอุโมงค์ก็ สองพันเจ็ดร้อย เมตร สองพันเจ็ดร้อย เมตร นี่ครับ นี่คือแนวที่จะออกมา จากอุโมงค์ แล้วก็ขึ้นไป ที่สถานีมอพะเยา ครับ นี่คือ เส้นทางรถไฟนะครับแนวรถไฟยาวไปนู่นล่ะ กลับไปด้านหน้าเราก็จะเป็น สถานีมอพะเยา เราอยู่กัน อุโมงค์เหนือฝั่งเหนือของแม่กานะครับ ครับก็ยัง ยังไม่ได้เปิด ไซต์งานนะครับ ก็มาเก็บรายละเอียดนะครับสรุปผลให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ เดี๋ยวเราจะไป อุโมงค์ฝั่งใต้ต่อนะครับ ฝั่งเหนือ ขุดไปได้ประมาณ กิโลกับอีกสี่ร้อยเมตร ครับ เราก็จะรวมกันไปทีเดียวนะครับ ไหนที่เราจะ เจาะเข้าไป ได้นะครับอุโมงค์เข้าไม่ได้นะครับเพื่อนๆอุโมงค์ เขาไม่อนุญาตให้เผยแพร่นะครับ เราก็มีโอกาสแล้วก็มา อัปเดตนะครับรอบๆอุโมงค์แล้วก็ การทำงาน ครับ กิโลสี่ร้อยเมตรนะครับขุดได้ละ ทั้งหมด สองกิโลเจ็ด นะครับสองกิโลเจ็ดร้อยเมตร สองพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ ไปชมฝั่งฝั่งใต้นะครับฝั่งใต้จะ ช้าหน่อยเพราะว่าเป็นเป็นหินนะครับฝั่ง เมกาอุโมงค์ฝั่งฝั่งเหนือก็จะเป็นดินจะไปไว นะครับ ไปต่อกันที่อุโมงค์ฝั่งใต้ นะครับ ยาวไปเลย ติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับรถไฟไทยต่อกันที่ อุโมงค์ฝั่ง ฝั่งใต้นะครับอุโมงค์เมกา ครับ ก็มา เก็บ รายละเอียดให้เพื่อนๆช่องรถไฟไทยได้ชม นี่คืออุโมงค์ฝั่งใต้ อุโมงค์แม่กานะครับ อุโมงค์แม่กา ฝั่งใต้นะครับ พยายามเก็บรายละเอียดไปให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ของช่องรถไฟไทย อุโมงค์แม่กามีความยาว สองพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ หรือ สองกิโลกับเจ็ดร้อย เมตร นะครับ ฝั่งใต้ ขุดเจาะไปประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับมัน เป็นหินนะครับเพื่อนๆเป็นหินก็เลย ใช้เวลา นานต้องระเบิดหิน ต้องโน่นนี่นั่นนะครับ เมื่อก่อนแอดมินเข้าไปสำรวจด้านใน แต่ เขาห้ามเผยแพร่นะครับ เราก็ได้แต่ พามาชมรอบๆนะครับ ฝั่ง ฝั่งเหนือ ขุด ไวหน่อยนะครับได้ ได้กิโลก็อีกสี่ร้อยเมตร นะครับส่วนฝั่งใต้ใช้ต้องใช้ระเบิดนะครับ ก็ได้ไปสี่ร้อยเมตรปีกว่า มันได้วันละเมตรอะนะครับเพื่อนๆได้วันละเมตร นะครับก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆ ช่องรถไฟไทยนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามที่เข้ามา ให้การสนับสนุนนะครับแอดมินก็ พอจะมีรายได้ละสิบสี่เหรียญ นะครับ จากเพื่อนๆนี่แหละที่เข้ามาชมคลิป เราก็จะพยายามนำเสนอนะครับปีใหม่แล้วนะครับ ปีใหม่แล้วก็นำเสนอคลิป ที่มัน ก้าวหน้าขึ้นครับแล้วก็พัฒนาขึ้น ครับการให้เสียงภาคการ ถ่ายภาพให้นิ่ง นะครับก็พัฒนาเรื่อยนะครับพัฒนาเพื่อนๆติชมมา เดี๋ยวเราจะไป อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด นะครับแถวแถว บ้านชนแดนนะครับเราจะเข้าไปในเขต ลำปางแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อุโมงค์แม่กาก็เป็น ช่วงรอยต่อนะครับระหว่าง ลำปางกับพะเยานะครับเขตเขตจังหวัดอยู่ อุโมงค์ฝั่งใต้พอดีครับ ก็เก็บรายละเอียด ในหลายมุมนะครับให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันครับ นี่คืออุโมงค์ฝั่งใต้นะครับอุโมงค์แม่กา การก่อสร้างภายในก็เขาสงวนลิขสิทธิ์ครับไม่ให้เผยแพร่ นะครับก็พาเพื่อนๆมาชมเนี่ยครับรอบๆครับอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะแล้วเสร็จนะครับปีเจ็ดหนึ่งนะครับเราจะอยู่ไปจนถึงปีเจ็ดหนึ่ง นี่คืออุโมงค์ฝั่งใต้อุโมงค์แม่กา เราไปต่อกันที่บ้านชนแดน นะครับ บ้านชนแดนอำเภอ งาว เราจะเข้าเขตลำปางแล้วนะครับ นะครับไล่ตั้งแต่ อุโมงค์แม่กาไปนะครับแถว วัดหม้อแกง หม้อแกงทองครับ อุโมงค์ฝั่งฝั่งเหนือ นะครับอยู่เขตวัดหม้อแกงทองนี่มาฝั่งใต้แล้วนะครับเราจะไปเยี่ยมชม อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่แปด เขตอำเภองาวลำปาง ไปกันต่อนะครับ สวัสดีครับเราจะไป หนึ่งสี่แปดข้างหน้านะครับ นี่คือเส้นทางรถไฟที่ออกจากอุโมงค์ใต้เราจะย้อนลงไปนะครับ ย้อนลงไป อำเภองาวครับเขตติดต่ออำเภองาว ไม่รู้ภาพจะนิ่งหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ มุ่งหน้าสู่อำเภองาวเขตรอยต่อ พยายามเก็บรายละเอียดไปให้ เพื่อนชมกันครับ เราเดินทางจาก อุโมงค์ฝั่งใต้อุโมงค์แม่กานะครับ แล้วก็เลาะไปเรื่อยพาเพื่อนๆชมไปนะครับตัดเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ มุ่งหน้าสู่อำเภองาวนะครับเพื่อนๆนี่คือเส้นทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ แอดมินภูมิใจนำเสนอครับสำหรับ เพื่อนๆแฟนเพจ ครับ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด นะครับเริ่มออกจาก หมู่ใต้มาแล้วนะครับเรา พาเพื่อนๆมาที่ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด นะครับมีเสาอยู่สองต้นนะครับแล้วก็อพาร์ตเมนต์หัวท้าย ครับก็เป็น ยกระดับนะครับข้ามห้วยเนี่ยนะครับ ข้ามห้วยที่เพื่อนเห็นอยู่ ครับนี่คือวิวทิวทัศน์ เราเข้าสู่ อำเภองาวแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็พยายาม เสร็จนะครับเสร็จละเพราะว่ามีเสาอยู่สองต้นนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด นะครับ เทพื้นเท เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปชมทางบนนะครับเดี๋ยวพาไปชมครับ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด นะครับ ต่อจาก อุโมงค์มานะครับ เขต ลำปางนะครับ เขตลำปาง ครับก็เท พื้นเสร็จหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด เสาสองต้นนะครับ เสาสองต้น เทพื้นเสร็จแล้ว ก็มุ่งไป ตรงไปที่อุโมงค์ฝั่งใต้นะครับมันเป็น ยกระดับข้ามห้วยนะครับ ข้ามห้วย ครับแล้วก็พาเพื่อนๆมาชม ครับบรรยากาศ อาร์ บี หนึ่งสี่แปด นะครับเสร็จแล้ว ก็วิว เนี่ยครับมุ่งตรงสู่ สู่อุโมงค์ แม่กานะครับ เขตรอยต่อระหว่าง ลำปางนะครับอำเภองาวกับ แม่กาของพะเยา ไปต่อกันหนึ่งสี่เจ็ดเลยล่ะครับเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนได้ชม รวบรัดซะหน่อยเพราะว่า ตั้งแต่ปากอุโมงค์แม่กาไปจนถึงอำเภองาวที่เราจะไปก็สักสี่สิบกิโลนะครับ ไม่รู้จะได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆติดตามตอนต่อไป สู้กันต่อไปนะครับเพื่อ ผลงานของแอดมิน